ขอกินเมนูแบบ ผักดูบ้าง แต่ปกติเป็นคนชอบกินผักแล้วนะคะ แต่แค่ตอนถ่ายบางทีอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูว่ากิน อร่อยอ่ะ น้ำสลัดจะเป็นแบบ ศูนย์แคลนะคะทุกคน อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มะเขือเทศราชินีนะคะทุกคน แต่ก่อนกินไม่เป็นนะ เห็นคนอื่นกินว่าทำไมกินน่าอร่อยจัง จิ้มกงจิ้มเกลือ